สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู ตรีชดาด้วงดำหรือว่าคุณครูเก๋นั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย ของเล่นของใช้ วันนี้คุณครูเก๋ก็เลยมีเกมการศึกษา เรื่อง การจัดหมวดหมู่ของเล่นของใช้มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆอยากเล่นกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กอยากเล่นแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆมารู้จักของเล่น และของใช้กันก่อนนะคะ ของเล่น ก็เด็กๆลองดูสิคะของเล่นมีอะไรบ้าง เนี่ยของเล่นเหล่านี้เด็กๆเห็นนะคะ เด็กๆบางคนเนี่ยเคยเล่นกันหมดแล้วนะคะ มีทั้งตุ๊กตาหมี หุ่นยนต์ เห็นไหมคะ เล่นได้ทั้งเด็กผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะอ่ามีตุ๊กตา มี อ่าเห็นไหมคะตัวบล็อกอะไรเนี่ยค่ะ ของเล่นเยอะแยะเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าเป็นของเล่นนะคะ อ่ามีลูกบอลด้วยนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เด็กดูไว้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเก๋จะไปถามในเกมการศึกษานะ เด็กจำไม่ได้นะลูก อ่าเดี๋ยวเราไปดูของเล่นของใช้กันต่อนะคะอ่าตอนนี้เด็กรู้จักของเล่นแล้วนะคะ ต่อไปเราไปรู้จักของใช้กันค่ะ เด็กๆมาดูของใช้กันนะคะอ่าของใช้นะคะจะมีอยู่ภายในบ้านของเด็กทุกคนเลยนะคะ อ่ามีทั้ง มีดเห็นไหมคะในภาพที่คุณครูให้มา มีทั้งมีดแก้วน้ำจานชาม อ่ามีโซฟา มีนาฬิกา มีไมโครเวฟ มีโคมไฟ มีโทรศัพท์ อ่าแล้วก็มี กระเป๋าหนังสือดินสอยางลบไม้บรรทัดสีอ่าจำพวกนี้ก็เป็นของใช้หมดเลยนะคะ อ่านะคะ ต่อไปนะคะถ้าเมื่อเด็กรู้จักของเล่นของใช้กันแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยนะคะ เราไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออธิบายวิธีการเล่นก่อนค่ะ ค่ะ โดยที่คุณครูจะมีหมวดของเล่น แล้วก็หมวดของใช้ แล้วก็ให้เด็กข้างบนจะมีหมายเลข แล้วก็ภาพให้เด็กเลือกนะคะ ว่าแต่ละภาพอะค่ะ อยู่ในหมวดของเล่นหรือว่าของใช้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เอาให้เด็กดูที่หมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งเขาเรียกว่าเลโก้นั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าเลโก้ อยู่ในหมวดของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่า เดี๋ยวคุณครูเก๋จะขอจับเวลานะคะ โดยที่คุณครูจะนับหนึ่งถึงห้า เมื่อหนึ่งถึงห้าเมื่อไรก็จะหมดเวลานะคะ แล้วคุณครูเราก็มาดูเฉลยกันเลยนะคะ อ่า เริ่มเลยนะคะ อ่า เลโก้หมายเลขหนึ่ง อ่า คุณครูเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ อ่า เรามาดูเฉลยกันนะคะว่าเลโก้อยู่ในของเล่นหรือว่าของใช้นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เลโก้เป็นของเล่นนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กๆ มาดูหมายเลขสองกันค่ะ หมายเลขสองก็คือโซฟานั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าโซฟาเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่า คุณครูจะจับเวลาเหมือนเดิมนะ คุณครูจะเริ่มนับหนึ่งถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ถูกต้องค่ะ โซฟาเป็นของใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูหมายเลขสามกันค่ะ หมายเลขสามก็คือตุ๊กตาหมีนั่นเองนะคะ เด็กๆลองคิดดูซิตุ๊กตาหมีเป็นของเล่นหรือของใช้คะ อ่า คุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ตุ๊กตาหมีก็คือเป็นของเล่นนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูหมายเลขสี่กันค่ะ หมายเลขสี่ก็คือหนังสือนั่นเองนะคะ หนังสือเด็กๆคิดว่าเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่ะ คุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ หนังสือเรามาดูมาเฉลยกันนะคะ ว่าหนังสือเป็นของเล่นหรือของใช้ ถูกต้องค่ะหนังสือเป็นของใช้นั่นเองนะคะต่อไปเด็กๆมาดูหมายเลขห้ากันค่ะหมายเลขห้าก็คือรถพลาสติกนั่นเองนะคะอ่ารถพลาสติกเด็กๆคิดว่าเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะอ่าคุณครูจับเวลาแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะมาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ รถพลาสติกเป็นของเล่นนั่นเองนะคะเด็กๆทุกทุกคนนะคะเก่งกันทุกคนเลยอ่า เราไปดู ต่อไปเลยนะคะ เรามาดูหมายเลขหกกันค่ะหมายเลขหกก็คือดินสอนั่นเองนะคะ ดินสอเด็กๆคิดว่าเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่าคุณครูจะเริ่มจับเวลาเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามาดูเฉลยกันเลย ใช่แล้วค่ะดินสอเป็นของใช้นั่นเองนะคะต่อไป หมายเลขเจ็ดค่ะ ให้ดูหมายเลขเจ็ดเลยนะคะก็คือร่มนั่นเองนะคะอาเด็กคิดว่าร่มร่มเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่าเด็กคิดได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูเก๋จับเวลาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะร่มก็เป็นของใช้นั่นเองนะคะต่อไป หมายเลขแปดค่ะ หมายเลขแปดก็คือ บล็อกนะคะไม้บล็อกนะคะเด็กคิดว่าไม้บล็อกเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่าคุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเวลาแล้วค่ะเรามาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะเห็นไหมคะ ไม้ไม้บล็อกก็คือของเล่นนั่นเองนะคะต่อไปหมายเลขเก้าค่ะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยเขาเรียกว่าไม้โยกนั่นเองนะคะไม้โยกก็คือ เป็นของเล่นหรือของใช้เอ่ย อ่าเด็กๆทราบไหมคะอ่าคุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเวลาแล้วค่ะเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะว่าไม้โยกเป็นของเล่นหรือว่าของใช้นะคะ ถูกต้องค่ะไม้โยกเป็นของเล่นนั่นเองนะคะต่อไปหมายเลขสิบเด็กดูนะคะหมายเลขสิบ สีอ่าเด็กๆทุกคนมีสีกันนะคะอ่าสีเด็กคิดว่าเป็นของเล่นหรือว่าหรือว่าของใช้เอ่ย อ่าคุณครูกิจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะสีเด็กคิดว่าเป็นของเล่นหรือของใช้คะอ่ะเรามาดูเฉลยกันเลย อ่าใช่แล้วค่ะสีเป็นของใช้นั่นเองนะคะเด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะเราไปดูกันต่อเลยนะคะ อ่าต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดนั่นเองนะคะหมายเลขสิบเอ็ดก็คือ ตุ๊กตา เด็กๆคิดว่าตุ๊กตาเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่าคุณครูกิจจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะเรามาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะตุ๊กตาเป็นของเล่นนั่นเองนะคะต่อไปเด็กๆดูที่หมายเลขสิบสองค่ะอ่าสิบสองก็มีหนึ่งกับสองนั่นเองนะคะ อ่าสิบสองก็คือกระทะอ่าเด็กคิดว่ากระทะเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่าคุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะกระทะเป็นของใช้นั่นเองนะคะ ต่อไป หมายเลขสิบสามค่ะเด็กๆดูที่หมายเลขสิบสามเลยเขาเรียกว่านาฬิกา อ่านาฬิกานะคะเด็กคิดว่าเป็นของเล่นหรือว่าของใช้เอ่ย คุณครูเก๋จับเวลาเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะนาฬิกาเป็นของใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปหมายเลขสิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่เขาเรียกว่า รถไม้นะคะอ่ารถไม้เด็กๆคิดว่าเป็นของเล่นหรือว่าของใช้เอ่ย อ่าเด็กคิดเลยนะคุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาแล้วค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเวลาแล้วค่ะเรามาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ รถไม้เป็นของเล่นนั่นเองนะคะ ต่อไปหมายเลขสิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าก็คือหวีนะคะ อ่า เด็กๆคิดว่าหวีเป็นของเล่นหรือว่าของใช้เอ่ย อ่า คุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ หวี เรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นของเล่นหรือของใช้ ถูกต้องค่ะ หวีเป็นของใช้นั่นเองนะคะ โอ้ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ หมายเลขสิบหก ขอเรียกว่า Pop It นะคะ อ่า เด็กๆหลายคนเคยเคยเห็นแล้วนะคะ Pop It อ่า Pop It เด็กๆคิดว่าเป็นของเล่นหรือว่าของใช้เอ่ย อ่า เด็กคุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆลองคิดดูนะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า Pop It เป็นของเล่นหรือของใช้เอ่ย ถูกต้องค่ะ Pop It เป็นของเล่นนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กๆดูที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ อ่า สิบเจ็ดก็คือ โทรศัพท์ เด็กๆคิดว่าโทรศัพท์เป็นของเล่นหรือว่าของใช้เอ่ย อ่า คุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ โทรศัพท์เป็นของใช้นะคะ ต่อไปหมายเลขสิบแปดค่ะ อ่า เด็กดูภาพสิคะ หมายเลขสิบแปด เป็นขนมเค้ก อ่า เป็นเค้กอะลูก แล้วเด็กลองสังเกตซิเค้กแบบนี้อะค่ะ เด็กคิดว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ อ่า ลองสังเกตที่ภาพขนมเค้กนะคะ อ่า ว่าเป็นของเล่นหรือว่าของใช้ อ่า คุณครูกิจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ อ่า เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ขนมเค้กแบบนี้นะคะ สำหรับเป็นของเล่นนะคะ เรามากินไม่ได้นะคะ อ่า ต่อไปหมายเลขสิบเก้าค่ะ อ่า หมายเลขสิบเก้าก็คือเสื้อผ้านั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าเสื้อผ้าที่เด็กนุ่งที่เด็กใส่อยู่เนี่ยค่ะ เป็นของเล่นหรือว่าของใช้เอ่ย อ่า คุณครูเก๋จะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ อ่า เรามาดูเฉลยกันเลย ใช่แล้วค่ะ เสื้อผ้าที่เด็กใส่อยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ มันเป็นของใช้นะคะ เด็กเอามาเล่นไม่ได้นะคะ ต่อไป หมายเลขยี่สิบค่ะ อ่า หมายเลขยี่สิบก็คือฟุตบอลนั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าฟุตบอลเป็นของเล่นหรือว่าของใช้เอ่ย อ่า คุณครูเก๋จะขอจับเวลาเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ อ่า เด็กเก่งกันทุกคนเลยนะคะ ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเก๋ก็มีกิจกรรม เกมการศึกษามาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย